จนเหตุล่าสุดที่สสกทมพรรคประชาชนนางสาวรักชนกศรีนอกในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการติดตามตรวจสอบงบประมาณเขาไปทวงถามถึงเหตุการณ์ในครั้งก่อนค่ะแล้วในที่สุดอธิบดีกรมทางหลวงก็ถึงจะได้ออกมาให้คำตอบสักทีค่ะ
พอสุดท้ายสรุปก็คือ ไอ้โครงทัดตัวนี้ที่เกิดการทรุดตัวลงมาเนี่ยก็เกิดจาก น็อตมันรูดนะครับก็ตัวนี้ก็น็อตรูดก็เนื่องจากว่าการขัน จะแน่น ไม่แน่นเท่าที่ควรหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นสรุปเบื้องต้นนะครับก็คือ น็อตตัวนี้เรียกเรียกว่า พี บาร์ หรือเป็นเหล็ก ที่ยึดระหว่าง คานคอนกรีตกับเฟรมเหล็กข้างบนมันรูดนะครับอันนี้ที่ล่าสุดที่เราสรุปกันมานะครับครับผม
เป็นความ error ของวิศวกรคุมงานหรือว่าเป็นความ error ของแรง
คือ
สรุปยังไง
คือคือตัวนี้ถ้าดูประเด็นเบื้องต้นนะครับที่ดูจากคลิปวิดีโอต่างเนี่ยครับก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องของ คนที่เข้าไปทำงานทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอเราดูตรงนี้เดี๋ยวเราจะดูข้อเท็จจริงต่อไปว่าคนที่ไปทำตรงนี้เป็นใครนะครับที่ขันน็อตตรงนี้นะครับ
เรามาไล่เรียงสรุปการตรวจสอบที่ทางอธิบดีกรมทางหลวงชี้แจงเมื่อวานนี้กันอีกครั้งนะคะนี่เป็นเหตุการณ์ปลายปีก่อนก็สรุปออกมาได้แบบนี้คือคณะกรรมการบอกว่าใช้เวลาตรวจสอบมันทั้งหมดนี้คือหนึ่งร้อยหกวันค่ะ